สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว กับบรรยากาศ ทะเลทะเล แดด ก็เกือบจะมีทั้งวันแล้วก็แต่ก็มีเมฆด้วยนะคะ นี่
Jeg kan gå inn.
ตอนนี้ก็สิบโมงกว่าๆนิดๆ คนก็ยังไม่เยอะ เราอยู่ที่กริมสตาร์ นี่ ตอน คนก็มี นิดหน่อย เห็นไหม ไหนวะคนนู่นนู่น สี่ห้าคน อาจจะเป็นตอนเช้าด้วยแหละ ยังไม่มีคน อากาศอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าองศาได้เนาะ อืม อืม ที่ตรงนี้ค่ะ เป็นที่ ดื่มน้ำของกริมสตาร์นะ อาบน้ำได้ แต่ก็ ห้าม ห้ามมาแคมปิ้งจ้ะ ห้ามแคมปิ้ง ห้ามตั้งเต็นท์ ตรงนี้เขาบ่ให้นอนด้วยจ้า นี่ คอยดูว่าเราจะอยู่กันถึงกี่โมงนะคะ ตอนนี้สิบโมงกว่านิดๆ คิดว่าวันนี้คนน่าจะทยอยกันมาเยอะ เพราะว่าอากาศดี นี่เมฆ เมฆเยอะอยู่ อืม หายโทมัส สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ถูกใจเลย ถูกใจผู้บ่าวน้อยเลยคุณอ่ะ อ๋อ ชอบเล่นหิน นี่ อันนี้ก็จะมีอีกตัวหนึ่ง เอาไม่ใช่ <laughs> อันนี้ก็จะมีอีกคนหนึ่ง ชื่อมาร์ตินนะครับ สวัสดีครับผม นี่ เหมือนจะนอนแต่ไม่นอน แต่คงต้องให้กินนมก่อน อืม มีร่มให้ด้วย เดี๋ยวถ้ามีแดดมาแรงๆก็จะเอาร่มอีกคันหนึ่งมา เราก็มีเสื้อ มาสองใบเอามาจากประเทศไทย ตัวนี้ก็จะเป็นกับข้าว ทำกับข้าวมา นี่ อุปกรณ์ของเด็กน้อย อ้อ ฮ้อนอยู่เด้อจ้ะนี่ฮ้อนอยู่เด้อจ้ะนี่ ฮัลโหล
Heia.
เฮ้ย Går det bra?
Ja, ok.
Ja.
tjue nesten.
Tjue grader?
Cirka.
Ja. Sånn. โทมัสหนาวด้วยนะโทมัสหนาวด้วยนะเพิ่น เพิ่นหนาวเพิ่นบ่ลง <laughs> อยากเล่นน้ำอยู่แต่ว่าบ่ลงโทมัส ให้ดูภาพรวมนะคะ สวยอยู่ นี่ ต้อง เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะ ทั้งวันนี้ นี่ค่ะ เรากลับกันแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็บ่ายสามโมงสิบสิบสองนาทีเนาะประมาณนี้แหละ ก็หาชั่วโมงกว่าจ้ะนั่งอยู่ทะเล จอดรถไว้แถวนี้ แล้วก็เดินลงไป นี่โทมัส Skal vi gå hjem? Bye bye. Ha det. Ha det.
Nei.
Ha det. Ha det ก่อน Ha det ก่อนโทมัส Ha det. Bye bye ก่อนนะ Bye bye.
Etter.
Bye bye. Vi ses.
Etter.
อย่าสวัสดีครับ สวัสดีครับด้วย ไปแล้ว <laughs> เอ่อเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้าเด้อ Ha det godt.